เรื่องอาหารการกินนะคะ เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญค่ะ ตอนนี้นะคะโรงแรมชามาเย็นอากาศนะคะ เราทำ collab ร่วมกับ AH นะคะ หรือว่าแบรนด์ชิ้นชิ้นค่ะ หลายคนคงคุ้นเคยนะคะ จริงๆเนี่ยเราได้ลองกินตัวเนี้ยมาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็ลาเต้เนี่ยกินแล้วโอเคนะคะ กินแล้วสุขภาพดี แล้วก็ดูมีประโยชน์ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยมันพกพาแล้วก็กินง่าย เราก็เลยตัดสินใจนะคะ ลองนำมาที่โรงแรมชามาเย็นอากาศสำหรับแขกที่นำน้องหมาน้องแมวมาค่ะ จะได้มีโอกาสได้ทดลองทานด้วยนะคะ เป็น complimentary นะคะเซตไว้ในห้อง โดยสิ่งที่เรามอบให้ลูกค้านะคะ ก็จะมาเป็นซองแบบนี้ 20 กรัมค่ะ เหมาะกับการกินหนึ่งมื้อพอดีพอดีเลยนะคะ จะมีทั้งหมด 2 รสนะคะ จะมีตับวัว แล้วก็ จะเป็นแซลมอนค่ะ อันนี้จะเหมาะกับน้องแมวด้วยนะคะ คลุกกับอาหารเม็ดหรืออาหารที่น้องกินอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว จะได้ช่วยเพิ่มความอร่อยและก็ช่วยเพิ่มประโยชน์ค่ะ ยังไงมาพักที่ชามาเย็นอากาศดูนะคะ ตัวนี้ลาเต้กินแล้ว confirm ว่ามันโอเคค่ะ แม่ก็เลยนำมาลองใช้ที่นี่ดูนะคะ หวังว่าก็คงจะทำให้น้องหมาน้องแมวเพลิดเพลินในการกิน แล้วก็เพลิดเพลินในการพักที่โรงแรมของเรานะคะ